สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับ ชาวชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สุขุสุขคนนะครับเนาะ เอ่อวันนี้นะครับ วันนี้มี power amp นะครับ power amp เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ ช่างโต้งเพิ่งมาแต่เกี่ยวข้าวนะครับ ที่สกลนครนะครับเพิ่ง กลับมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ พอได้หาสินค้านิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้แท่นนี้นะครับ มาลุ้นกันนะครับ จะเป็นรุ่นอะไร นี่นี่เลยครับ รุ่นนี้เลยนะครับ มาครั้งนี้ หล่อๆเลยนะครับ รุ่นนี้ เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ ห้าพันสอง นะครับ DXB ห้าพันสอง อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ชื่อรุ่น ก็แท่นนี้นะครับ สามารถขับอะไรได้บ้างนะครับ ช่างโต้ง ช่างโต้งก็แนะนำนะครับ แนะนำเลยนะครับ ขับเบสครับแท่นนี้ สิบสอง นิ้วนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ขับไปเลยครับ ข้างละสี่ดอกครับ แรงๆนะครับ ตัวนี้ ดอก ดอกแปด แปดโอห์มนะครับ ถ้าช่างโต้งจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ แปด โอห์มน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแอมบิดนะครับ เป็น class D full bridge หรือเปล่าครับที่เขาเรียกกัน ก็ สวยๆนะครับด้านนี้ นี่ครับ ดูใกล้ๆนะครับ สวยๆครับแท่นนี้สวยมากเลยครับแท่นนี้ ใครได้ไปนี่โอ้อย่างคุ้มเลยนะครับนี่ครับ เครื่องไม่มีสนิมนะครับ เจ้าของเดิมนี่ดูแลดีมากเลยนะครับเครื่องนี้ นี่ครับข้างหลัง สวยๆเลยนะครับแท่นนี้ ก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ยัง หา power amp นะครับ ไปใช้ใน งานเปิดกินเลี้ยงปีใหม่นะครับ ก็ มาจัดได้นะครับแท่นนี้นะครับ สำหรับราคานะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละสี่ดอกนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วถ้าเป็น voice สี่ก็ข้างละสี่ดันไปเลยครับ ยาวๆครับ สำหรับค่ายนี้นะครับ เอฟ เอ นี่จะซ่อมถูกหน่อยนะครับ ค่ายนี้ ซ่อมไม่แพงหรอกครับ ค่ายนี้ เป็น power amp ของคนไทยเองนะครับ คนไทยเราเองนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับแผ่นนี้แรงนะครับ บอกได้ว่าแรงนะครับ คลิปนี้ช่างโต้งจะไม่ได้รีวิวข้างในให้ดูนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวช่างโต้งจะถ่ายรูปข้างในไว้ให้ดูด้วยนะครับ ก็ แชทมานะครับไลน์มานะครับ Facebook นะครับ เฉลิมพรยืนสุขนะครับ Facebook ครับ แล้วก็เบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า ห้า สอง แปด เจ็ด แปด นะครับ ถ้าด่วนจริงๆช่างโต้งอยาก ใช้ด่วนจริงๆก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ เก้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างโต้งก็ จากไปแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของพี่ๆนาๆด้วยนะครับ สำหรับช่างโต้งนะครับ โอเคนะครับเนาะ ช่างโต้งก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ